เช้าเช้าต้องมานั่งซุ่มนั่งรอ นั่งมอง แมวจรจะมาไหม ปกติเขาจะต้องเดินมาทางนี้ ไปไปมาก็ รอเกอร์ นั่งสารอย่างเงี้ยเนาะ มีพี่สาวพี่สาวก็ไม่เล่นด้วย พี่สาวชอบเก็บตัว ไม่รู้เป็นโรคซึมเศร้าป่ะ มิกกี้ก็เลยเหงา อืมนั่งสารดูดูหน้าเขาเว้ย หน้าคนเหงา อะไรก็เหงาไปหมดเลยอ่ะ ปะ มีแม่เป็นเพื่อนไม่ต้องกลัวปะไปยังคะ หืม ดูเว้ยมันคนมันเหงาอะนะ หรือว่าแอบหลงรักใครเปล่าเนี่ย มิกกี้ ชอบแมวจรคนไหนคะ แอบชอบคนไหนเหรอ แอบมองเขาทุกวันเลยคนไหนวะ คนที่มีไฝอ่ะอืใช่ไหม คนมีไกวป่ะ แน่นอนเลยมิกกี้ แอบชอบเขาใช่ไหม แต่แม่ก็ตัดไข่ไปแล้วว่าทำไงอ่ะ ขอโทษนะ ไม่รู้นี่ แต่มองอีกทีก็เหมือนเราเป็น กระเทยหรือเปล่าแม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม อืมไปะ ไปะป้าแล้วคุยนานแล้ว เข้าบ้านดีกว่านะคะ เร็วเร็วเร็วไป มาแล้ว ใครมาวะ ไปเร็ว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  ไป ไม่มาแล้วปะ เร็วเร็วมันแปดโมงแล้ว อืม ซองยาย มีไหมไม่มี ไปเร็ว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 ไป อืม เออไปเหอะเร็วเร็วครับ กระโดดไป อืมเร็ว มามามาเร็ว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  ตรงไหนอ่ะโดดลงมาเร็ว โดดมา เร็วมิกกี้มิกกี้โดดมาสิคะ มามาโดดมาเร็วเร็วมันร้อนแล้ว เร็ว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  มา มากระโดดเลยไม่ต้องลงบันไดนะ เดี๋ยวพลาด มาแล้ว อืมลงมา